Hi Lahu ya ติกาลีเลท่าแต่อุยอยาวิอคโลละเซจ้าเลอตอยอลาวิโยอวิอเนีย Lahu ya ติผาไลกานาลาเวสลาเมาโนเมฟพอดืออามาเซเวเลเจก็เลยไลกานาลาเวชราปตอยานิเวอยาลิงาเยตาเวงาเยนิเลดาเวทัปตอติปกอยู่เวลาแลลีนหุทะโทมาลาเวติจือเพวิโยจะได้คืองาเยตาเวพ่อดือเชแลมอเกี่ยวเวพ่อดือเพวิโยเลคลินิกก็เวนะน่าจะยอคโลเวมอเกี่ยวเวอ่าพ่อดือติยาเพวิโยเลยโยเวอแม่ชออ่าคลินิกหมอโปรดปราณโควิโยเลมัวจังหวัดจันทบุรีพ่อคลินิกพอตาวิโยเฮก็ชวิชออามาพ่อหาซาเวเลโกโกเลอลอติยาแม่ฟอสาแมเวหาซาเวติผาลโกแม่ฟอสาแมเวอาจเจแมเวเลติผาผาลโกแม่ฟอสาแมจาเวกาจวิโยเฮโกมาชุดานะเคเตเลแม่ฟอสาแมเวหาซาตุเวพ่อดือเนชเวกาเสแขคิจวิโยอลอเตแขลโกอสาเจเจเมเวเตผาลโกอ่าสีส้มก็เวเลติมาเซวิโยชวิชคาเคติเซวิอัมติคือโกมาลาเลนี่หมูติหมูลโกอ่านี่สุติสุนะเลเขาก็อเปยสีชมพูก็เวชอาจเฮเวอามาติเลก็ก็ติผาลโลติผาลโกอสาเมจาเวนะเมฟูคเตเลอสาคอนาลุโยเวอามาเซกามานาเวอ่าเมฟอสาเมเวอาเลมาไนเวนะจะเคติผาเพเวติหมูลโกสูตรสองก็เวเลนี่ยาติยาสีชมพูออกเปยติยากาก็เซวิโยเปื้อและเซยาติยาเฮจาเวติแขนะเลพ่อดือจะติยานะชื่ออ่านี่คืออสาแม่เวหาซาเวอสาแม่และพ่อดือเวเซอามาเวเซไขติเซกับมาในปูเวเวติยาลโกเลอ่าเซไขติไขเวอ๋อเนพ่อดือเนนะเฟเวอ๋อหลอดไอเตียเวเลเวอากาเซเวโยเลเวเซโกอ่าไม่พอสาแม่เวติผ่านในลาวิโยเฮโกเยเวอคำที่คือโกมาลาเลเฮโกพ่อดือชื่ออ่าเซสุเวนะเลอสาเมเวหาซาเวเฮโกเงาตูเยเลงาอ่านายลาวิโยเลไม่พอสาเมเวไม่ลก็ชอเลไม่พูดดีเอชอเสรเจงาเฮคออิสมีเตจาเลมุชัดจาวิทัปตอสาเมปุลาวิโยไทมีกชอมุชัดจาเฮโกมุนีกมุชากทัปตองาคือยามีมาติผาไม่พอสาเมวิโยเฮก็ชวิเซยานะเลค่ะเคติเยเวเลความที่คือก็มาลาเลชอลอติเซแมเลชอยะเซเวสีส้มชติสุแลเลยามีมายาหัวกะเยเพเวเลเซก็จะเวโยเลติเซเวมูซอเยเวติมาเลมุผเยเวติมาเลออสีส้มติมาลโกนาเลอสามีกเจเนเวแมเซมาวิชติเซเวอคโลคอฮบะฟุโยเปื้อเลนสุติสุลโกเลชเวโยเลอเปยนะเลสีชมพูชติเซแลอสาแม่เลแม่ผู้เลอามาเซกับมานายเวติหมูนะเลชติเซเยวิโยเปื้อเลอเลมือติเซชเลเลไฟเวชเนเวเลชาจิเฮจาวิโยเซมากาเวติเซเวขอฮบะโยเฮกววิอเนระหุยติผาสาระเพวิโยเลติเซเวขอฮบะ อ่าเก็บเงินปลายทางจออยากให้เก็บเงินปลายทางจอสู่ผู้ค้าจ้าอามาติเลก็ก็ย่อผู้ก็ผู้กติกาก็แล้วมอสู่ผู้กติกาก็เวเฮกงาคือละหุยักเกี่ยวชมามางาผู้มาก็กาเวเฮกงามาหิจ้าลิเงาตัวเชเวทัปปะตออ่าผู้โอลาเวลโกมอฟูฟูอาจแค่แต่ก็แล้วอวิอเนี่ยละหุยาติผัดถะทุลาเวโยเฮกไลกากันนาลาเวเลพอดิเชอ่าเยเวดาลาก็เลยดาแม่เลอลโกงาอลอเยนี่เลยเนหุทะติปอกอยู่เวลาแลทุลาเวติเจโยลิเชเวเลอ่างาคือแม่ผู้อสาเมเวหาซาเวอ่าพ่อดือเนเพวิโยมอสลาวูอสอสาพ่อจ้าดาวิโยคือติตอตาเวน่าจะเพวิโยลิชกะอยู่เวลาเลยงาคือ Lahu ya ติพันธะทุลาวิโยอบูจ้าติกาเลเลแม่ผู้แก่เพปิแม่。